เร่งเร่งใกล้สิแล้วเลย <laughs> ทึนทึนทึนกันแล้ว ตอนสิแล้วอยากยากแน่เนาะโง่ไปโง่มามันเจาะต้องไปโค้งไกล เอ้ใกล้แล้ว เออเออลบไปลบมาวันนี้มันเบิดวันนี้ เปิดคลิปออกมาพี่น้องเอ้ยเนาะคอยคำยามแดงลงมา ลมเย็นบ่อยบ่อยพี่น้องเอ้ยมืดผ้ามืดฝนกำลังขึ้นมาของทางหลังสะดวงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สะดวงก็นั่งอยู่แคมตะกร้าเนาะ นั่งเผาคุ้ยพี่น้องเอ้ย ยันคุ้ยลงกินก้านี่เพราะว่าสะดวงลามเนาะสะดวงก็บ่ได้ตอกผูกไว้ เพราะว่าแต่เช้าสะดวงก็มาเลี้ยงเทื่อนึงแล้วให้มันกินอิ่มไว้สะดวงก็ไปตอกไว้ห่มพี่น้องเอ้ยมันแดดเนาะตอน สิสวยมา กินอิ่มแล้วสะดวงก็ไปตอกไว้ห่ม พอส่วงแดงมาสะดวงก็มาลามให้กินหญ้าอย่างอีกพี่น้องเลยต้องมานั่งเผา เพราะว่ามันใกล้ตะกร้าเนาะเพราะว่าแถวทั้งพุ่นนั่นข้างทั้งพุ่นทั้งเทียงสะดวงกะ ก็สิบ่ได้ไปผูกพุ่นเนาะเพราะว่าทั้งลงเพิ่นกะไถไว้แล้วแถวเทียงมาเดี่ยงอยู่แถวอันแคมห้วยพี่น้องเลยใกล้ตะกร้าพี่เนาะ ภาพก็อยากสั้นนี่เด้อเนาะเพราะว่าสะดวงก็ใส่มือจับเอาพี่น้องเลย ภาพตีนก็ขอโทษขออภัยเนาะ โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะบทสุสุคนบทสมองสุวร ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องสาวดวงวันนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้กับสาวดวงกับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงควาย ตามเคยเนาะซ้อมควาย กินหญ้า ยันเบ็ดไปใส่ก้าแน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ค่อยค่ำยามแลงมาก็ร่มเย็นพี่น้องเลย ตอนนี้ก็มืดฝนเนาะ โอ้โหว่ามันสิตกดูบ่บ่แรงนี่พี่น้องเลยมื้ออื่นก็วันพระใหญ่เนาะ โอ้ทางลุงเพิ่นก็ไถ ไถหุดนาอยู่พี่น้องเลย ไถ ให้ตัวใดมันนั่นนั่น ลำยากยากแน่ก็ไถหุดไว้พี่น้องเลยตัวใดมันอยากแข็งแน่แหละเนาะ ทางลุงเพิ่น ทางพ่อแฝดน้อยเพิ่นแหละพี่น้องเลย พ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นเนาะ ก็เป็นลุงสะดวงเองพี่น้องเลย บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนา บดดูพี่น้องเลยแต่ เหือแตกเหือแตนทั้งสะดวงกะลมอยู่กันเนาะ โอ้ควายเทึกสะดวงกะ อันง่วนเนาะ <laughs> สะดวงก็ว่าผิดว่าถือขอโทษเด้อเนาะ บรรยากาศ อยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเลย มืดพลพี่น้องเลยเบื้องแน่พอ มืดพล ทางสะดวงกะเหือแตกเหือแตนพี่น้องเลย สีหน้ากะจืดชืด ยามันเนาะพี่น้องเนาะหอยามเห็ดไห้เห็ดหน้าเด้ แต่ทางสะดวกก็ยังไม่ได้ดำหน้าพี่น้องเลย เพราะว่ายังถาก้าอยู่ ถาก้ามันยาวแน่กับถา มีน้ำแน่พี่น้องก้ายาวแล้วก็ มีน้ำแม่นลำรถเนาะ นี่ บอนสะดวง เลี้ยงควายกะ ควายหาโตพี่น้องเลยทั้งควายเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เลยเนาะ ทั้งเฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่บ้านให้สะดวงมาหน้า เบิ่งควายแต่ละมือพี่น้องเลย เพราะว่าบัดเขาได้ลำหน้าแล้วก็สิผูกไว้แถวเดินเอาเพื่อนให้มันกินเนาะ เพอตอนนี้เขาท่านได้ลำหน้าก็เอามาเลี้ยงซะก่อน ปล่อยลามให้มันกินอยู่ตามทงไห้ทงหน้าเดี๋ยวพี่น้องเนาะประมาณนี้ ภาพก็อยากสั่นนี่เด้อเนาะ เพราะว่าขากล้องสะดวกมันก็ลอยเด้อพี่น้องเลย มันลอยมันใส่งานบ่ได้เนาะ ก็เลยใส่มือจับเอา เดี๋ยวสะดวกจะพาเลาะไปเบิ่งก้าเนาะ มืดพลพี่น้องเลย แต่ก็ ลมอยู่แต่มันจะแค่ไหนห้อนเอ้าพี่น้องเลย มาเกินทิศจิมาหรอกที่ได้ลำหน้าสะดวงกะ ยังถาก้าอยู่ เพราะว่าปุ๋ยหาสิใส่ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่พี่น้องเลย ก็สิเข้าหาโมงอยู่เนาะหาโมงก็สิได้เอากล้วยไปตอกไว้คอกเดี๋ยวพี่น้องเลยก็เมื่อเนาะ เพราะว่าสะดวงก็บ่ได้นอนหน้าพี่น้องเลยมือนอนมือบ่ เดี๋ยวสะดวกจะเอาภาพอันทางหลังให้เบิ่งเนาะให้เบิ่งกะภาพมุมหลังออกมาพี่น้องเอ้ยผมมืดผลกำลังขึ้นมา ทางลุงเพิ่นสิไถนาแล้วอยู่บ่เนาะ จะต้องให้สะดวกก็สิเอาอันควายไปผูกเลยพี่น้องเลย จักโมงก็ได้ฮอดห้าโมงเดี๋ยวจังเนาะ ถือว่าอิ่มเต็มแดกงอควายมื้อนี้พี่น้องเลย นี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะสะดวกเลี้ยงควายเนาะก็บ่ได้กว้างปานใดพี่น้องเลยกายหันกระไทยฮุดบ่เลยนี่ทั้งพี่ เพราะว่าจงไว้บนเลี้ยงควายเนี่ย หาฮุกให้พี่น้องเลยพอได้มาปล่อย ลามกินแบบสิแดะ งดงดเทึกสะดวงกับตัวเดียวนี่เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ซูซี่ทะเลงวงพี่น้องเลย ความจอยเด้เนาะตะกี้ก็อยู่บ้านพี่น้องเลยสะดวงออกมาหน้าคาวานก้ากะเอามาเลี้ยงอยู่หน้าพี่แหละ เพื่อฮอดเดือนนะ เดือนเก้าเดือนสิบก็สิเกี่ยวหญ้าให้มันกินพี่น้องพี่ก็สิขาย เพราะว่าสะดวงก็ จับมาอันผูกไว้ซี่กับสามปีนี่แหละพี่น้องสามปี มือนี่แหละเนาะ กินหญ้ากับแค่คืออย่าง มายังบ่ได้ฮอดทิศช้ำ เพื่อฮอดยามลำให้ดำหน้าป่านหางก้ายมากินก็คือกับสิพี่มาเดี๋ยวพี่น้องเลย เบิ่ง <laughs> สิมากัดก้านี่ยามขึ้นทางนี้เอาไหม เอาขั้วเพื่อ เบิ่งสะดวกสิได้ง่วงก่อนพี่น้องเลยอ้าเพิ่นได้มืดพ้นขึ้นมาเลย ตกมาแดงเนี่ยพี่น้องเลย มื้ออื่นกับวันพระใหญ่ฉันเนาะ ตกมามือวันอันวันศีลมงกว่าไปใส่ไปน้ำหัวกะ ล้วนกินเท่าไร โอ้ทางลุงคนไทย ก็ถือว่าหล่นสมควรเติมให้พี่น้องเลยให้บักใหญ่เนาะ ใกล้แล้วใกล้สิแล้วแหละ ทางลุงเพิ่นก็คันมันวีไทยอันบ่อันแตกก่อนก็คือสิแล้วพี่น้องเลย นี่มันมาซ่านะมันวีไทยแตกเนี่ย ทางลุงเพิ่นให้บักใหญ่ ผู้ผู้กลัวมันเบ็ดงัวสะดวกมึงกว่ามันเบ็ดไปใส่ก้านะ โอ้ยเนาะมาพี่ ฮะ มันได้กลิ่นหอมก้าเนี่ยมาพี่ แต่เช้ากับสะดวงก็ เลี้ยงไปไปเสียพี่น้องแต่เช้าปล่อยลามกินใกล้แคมตะกร้าเสียมีแต่คอยระวังยันมันกัด เพราะว่าสะดวงมาหน้าคนเดียวแต่เช้าเนาะ พอค่ำๆมา บ่ายสองโมงบอกทางลงเพิ่นมาเป็นสองกับสามโมงเนี่ยทางลงเพิ่นออกมา ไถหุดหน้า เพราะว่าแต่เช้าเพิ่นไปถ่ายคลิปเลยเนาะ มักเบ็ดมาใส่ตะกร้าแฮะ ใช่แหละ ใกล้สิแล้วแล้วทางลุงเพิ่นไทยก็ เดี๋ยวสะดวกสิพาไปเบิ่งก้าเนาะก้าหน้าสะดวกพี่น้องเลย หอมหอมเนาะ ทั้งถ้าพอเพิ่นซื้อพันธุ์ข้าวปลูกมาปีกายนี่พี่น้องเลย เพราะว่าเอาไปหนึ่งกินได้ก็อ่อนหอมปีนี้เอาอีกพี่น้องเลย ได้สามตา ข้าวปลูกที่ซื้อใหม่ หาสิเอาสองปีนี้ หอมกุ้มๆพี่น้องเลย ไก่ผ่านมา นี่ กาน่าสะดวก เพราะว่าเอาปุ๋ยเด้งใช้แล้วพี่น้องเลยเอาปุ๋ยขาวใช้แล้ว ถ้ารอแต่ว่ามันสัด ยาวจังหน่อยพอดีลกกะสิ ลงมือพี่น้องลงมือลกกะ กะถ้าฝนตกลงมาเนาะมีน้ำกินน้ำหน้าอันรองกับที่กับน้ำลายอยู่พี่น้องเลยเพราะว่าฝนไม่ตกหลายมื้อกะมันอยากบกไปน้ำแน่เนาะ อย่างมื้อนั้นเฮากะอัน หลุดน้ำมาใส่ตะกร้า หลุดน้ำมาใส่ตะกร้าบ้านพุยนะพี่น้องเลย อยากบกไปน้ำแน่ แน่หลุดน้ำใส่มื้อนั้นกะ มันอื่นลงไว้ชับ ย่างไก่ตะกร้ามาหอมกลุ่มๆพี่น้องเอ้ยหอมเข่าเนาะ หอมแต่หอมก้าเนี่ยพี่น้องเลย เพราะว่าปีกายนี่เขาก็ เอาเท่งได้พี่น้องปีที่สอง เพราะว่า เอา มาหว่านก้าบัดยามเป็นหมากเอาสีไปกินแล้วอ่อนหอมพี่น้องเลย ทางทพอเพิ่นซื้อมาใหม่เนาะปีนี้ก็เลยเอาอีกพี่น้องเลย สามตาหว่านเนาะ โอ้ตะเวนที่ตกดินเลย บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนา อืม ภาพกระสันจะเทือนนี่เด้อเนาะกราบขอโทษขออภัยนะไม่ได้พี่น้องเลย ขากล้องสะดวงกับมันลอยเนาะขามันลอยพี่น้องใช้งานบ่ได้ แต่เว้นตกดินเลย โอ้ทางพี่น้องเลย จังหน่อยสะดวงก็จะได้เอาอัน กล้วยเข้าผูกคอกนะพี่น้องเลย บรรยากาศ เหือแตะเหือแตนเนาะพี่น้องเนาะบดดูลมอยู่แต่จักมันเป็นอย่างมันร้อนอ้าว น้ำมันหน้าให้ใหญ่ทางหลังพอดีลำเลยพี่น้องเลย นี่ใส่ดวงใส่เบิ่ง วิวทางดังใส่ดวง หน้าตาก็จืดชืดพี่น้องเลย เย็นจ้อยๆ ทางหลังสะดวง กากำลังชัดขึ้นเนาะ จากมือกะ ที่จิมาก็คือสิพ่อลำเนี่ยพี่น้องเลย ย่างเราไปเอาควายเขาผูกก่อนคำเลย บรรยากาศ เย็นสบายยามแลง หอมได้หอมก้าได้ ภาพก็อยากจะเทือนนี่เด้อเนาะขอโทษขออภัยนั่นไม่ไร ภาพอยากจะเทือนเนี่ย เย็นแล้วพี่น้องเลย พอมันเอาแล้วเนาะเริ่มเย็นมาแล้วโอ้มืดฝน แต่เว้นกะ ดังๆพี่น้องเลย เนี่ยแต่เว้น ไปหางัวควายเขาผูกอ่ะ ทางลงคนไทยใกล้สิแล้วเลย หามุงเนี่ยเนาะ ผ้ากระติงนึกๆอยู่ นี่ กระตาสะดวงให้น้ำมากิน กระตา เสียมพี่น้องเลย เห็นหน่อไม้กระซับหน่อไม้ไปน้ำ ไปง่ายอะนะไปไล่คุ้ยกิน พ่อหน่อไม้เป็นไงนอกไงพี่น้องเลยเนี่ย ทำแกงก็พ่อ พ่อแกงเนื้อได้หลายนอเติม อุปกรณ์ใช้ของสะดวกมีน้ำมีกระต่ายเนาะ มีเสือกน้ำ ใส่กระตาเพราะว่าเขาลามันกินก็เอาเสือกไว้นี่ ค่อยขำยามแดงมาแล้วแต่เป็นตกดินได้พี่น้องเลย เหลือบจะเป็นเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้ลำลาไปแล้วไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะยังไงก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกเนี่ยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ก็บ่ค่ะบ่โฆษณาสะดวกเนาะ สะดวกก็สิเอางัวควายเข้าผูกคอก่อนพี่น้องก็สิเมื่อเนาะ เพราะว่าทางสะดวกก็บ่ได้นอนนาพี่น้องเลย ผู้ใดไปช่วงลำนาผู้ใดสินอนนาเพราะว่า เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยก็ ขานย่างเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี